เออในเรื่องของที่พี่วิสุทธ์บอกว่ากระแสชาตินิยมเนี่ยมันมาสะเทือนรัฐบาลด้วย ซึ่งช่วงนี้ก็เริ่มเห็นค่ะ แล้วก็ครั้งหนึ่งเนี่ยคุณทักษิณเองก็ถูกแปะป้ายว่าขายชาติ มันจะนำไปสู่ข้อกังวลที่อาจารย์สิทิ้งไว้เป็นข้อที่สามตอนที่เราคุยกันก่อนหน้านี้หรือเปล่าว่ามันจะนำไปสู่การล้มรัฐบาลเพื่อไทยเหมือนในอดีต
<laughs> ยังคิดว่าไม่ไปไกลขนาดนั้น
อืม
คือความพยายามล้มรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยคิดว่ามีมาตลอดนะคะ ทีเนี้ยคำถามหลักว่ารัฐบาลนี้จะอยู่นานแค่ไหน เพราะตอนนี้ข่าวลือหนาหูเนี่ยนะคะพูดกันตรงๆที่ได้ยินมาก็คือว่าคุณอนุทินจะขึ้นมาแทนไหม
อืม
หรือว่าจะบีบให้คุณอุ๊งอิ๊ง คุณแพทองธารออกไหม ถ้าโดยตัวเลขอ่ะเคยคุยกับพี่วิสุทธ์เอาไว้นะคะ
ค่ะ
ก็คือเอ่อถ้ามันจะเกิดตรงนั้นได้เนี่ยรัฐบาลมีเพื่อไทยมีหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะ รวมกับกล้าทำซึ่งก็จะฟูขึ้นทุกวันนะคะนั่นคือฝั่งหนึ่งที่แน่ๆ
อืม
แต่ฝั่งฝ่ายค้านเนี่ยก็คือมีหนึ่งร้อยสี่สิบสาม
อืม
นะคะพรรคประชาชนนะคะ
ประชาชนนะ
ภูมิใจไทยเองมีหกสิบเก้านะคะสองพรรคเนี่ยรวมกันก็ยังไม่ถึงครึ่ง ต้องมีรวมไทยสร้างชาตินะคะอีกสามสิบหกรวมกันเนี่ย
ซึ่งกำลังจะไม่มี <laughs> กำลังจะไม่มีพรรค
<laughs> คือสามพรรครวมกันเนี่ยคือสองร้อยสี่สิบแปด
ค่ะ
สองร้อยสี่สิบแปดคือครึ่งหนึ่งของรัฐของสภาผู้แทนราษฎรตรงนี้เลย ถ้าสามพรรครวมกันได้เนี่ยอันนี้ล้มได้ ซึ่งจุดที่มันจะล้มเนี่ยมันก็คือการอภิปรายงบประมาณ
อืม
เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
แต่อย่างที่พี่วิสุทธ์ว่าเนี่ยพรรคหนึ่งเลยนะคะก็คือรวมไทยสร้างชาติตอนนี้เนี่ยก็น่าจะแตกเป็นสามฝั่ง <laughs> ไม่ใช่แค่สองฝั่งนะน่าจะแตกเป็นสามฝั่ง
อาจจะไม่มีสภาพความเป็นพรรค
อ่าแล้วก็มีแนวโน้มว่าถ้าถ้าปรับครม.จริงๆเนี่ยส่วนหนึ่งก็น่าจะยังอยู่กับรัฐบาลเพื่อไทยนะคะทีเนี้ยดังนั้นในในแง่ตัวเลขเนี่ยเอ่อยังไม่เห็นความเป็นไปได้นะคะอันนี้คือตัวอันที่หนึ่งในในกระบวนการของรัฐสภาประเด็นที่สองถ้าเกิดรัฐบาลจะไม่อยู่ก็คือคุณแพทองธารถอดใจไม่ไหวแล้วลาออกไปเองถามว่า
ครับ มีไหม
จะเป็นไปได้ไหม
<laughs>
<laughs> คิดถามถ้าโดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่าคุณคุณแพทองธารอาจจะรู้รู้สึกได้อะค่ะว่าเอ่ออาจจะไม่ได้เหมาะกับงานนี้นะคะหรือว่าไม่ได้เตรียมตัวมากพอยังยังไม่ได้ทุ่มเทมากพอแต่ถ้าไปถึงจุดที่จะถอดใจอะคิดว่ายังเพราะว่าเอ่อครอบครัวพูดง่ายๆคุณทักษิณเองยังมีคดีอยู่ใช่ไหมคะไหนจะคุณยิ่งลักษณ์ด้วยดังนั้นถ้าจะถอดใจขึ้นมาลาออกเนี่ยยังไงก็ตามพูดง่ายๆว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่จะต้องได้เสียงจากเพื่อไทยหรือจากก้าวไกลทีนี้ฝั่งก้าวไกลเองเขาประชาชนนะคะ
ก็ชัดเจนแล้วไม่ร่วมชุดนี้
เขาไม่ร่วมใช่เพราะว่าอะไรมันไม่คุ้ม
ชุดนี้
ลองคิดดูดีๆนะคะว่ารัฐบาลเนี้ยถึงแม้จะตั้งคุณเศรษฐาเดือนสิงหานะคะแต่ว่าเลือกตั้งเนี่ยมันคือพฤษภาถ้านับกันจริงๆเนี่ยมันเหลือเวลาอีกไม่ถึงสองปีนะคะ แล้วก็เชื่อว่าไม่ว่าใครจะขึ้นมาเป็นรัฐบาลต่อจากนี้หรือรัฐบาลอยู่ครบเทอมเนี่ยก็จะอยู่ไม่ครบถึงเดือนพฤษภาคือจะยุบสภาก่อนให้มีการเลือกตั้งเพื่อปล่อยผีไม่อย่างนั้นเอ่ออะไรคะเดี๋ยวผู้สมัครจะย้ายพรรคไม่ได้อ่าดังนั้นประมาณมกรากุมภาเนี่ยก็น่าจะมีการยุบสภาแล้วดังนั้นมันเหลืออีกประมาณ
อืม
ปีกว่า
ปีกว่าๆเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าสิ่งที่ตอนนี้พูดกันมากเลยก็คือการใช้กลไกองค์กรอิสระในการล้มรัฐบาล นะคะไม่ว่าจะเป็นมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ที่ไปยื่นกันเรื่องการโยกงบ เงินเอ่อเอ่อของฝั่งรัฐบาลนะคะหรือการฟ้องจริยธรรมคุณแพทองธารเหมือนกับที่ฟ้องคุณเศรษฐาซึ่งกลไกนั้นคืออะไรคะก็คือการใช้สวหนึ่งในสิบหรือประมาณยี่สิบคนเนี่ยไปฟ้องให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยอันนั้นคือการใช้กลไกองค์กรอิสระ
อืม
กับศาลรัฐธรรมนูญซึ่งทุกวันนี้ทุกคนตั้งคำถามกับสวว่าคุณมีความชอบธรรมแค่ไหนคุณสง่างามแค่ไหนคุณมีคุณสมบัติครบถ้วนแค่ไหนถ้าคุณประนามสวแบบนั้นแล้วคุณยังให้สวเป็นคนไปยื่นล้มรัฐบาลด้วยองค์กรอิสระที่ก็มีข้อครหาว่าถูกควบคุมกดปุ่มโดยพรรคบางพรรคแล้วเนี่ย เพื่อจะล้มรัฐบาลเนี่ยดิฉันคิดว่านั่นคือปัญหาใหญ่ของประเทศนะคะ เอ่ออันนั้นคือคุณเกลียดตัวกินไข่และที่สำคัญที่สุดถ้าเป็นแบบนั้นแล้วมีการพลิกให้รัฐบาลเพื่อไทยอยู่ไม่ได้ไม่ว่าเราคุณจะมีคำถาม ข้อติติงอย่างไรก็ตามคนที่ขึ้นมาแทนที่คุณหวังว่าจะมีมีข่าวล่ำลือมาว่าจะขึ้นมาแทนก็คือคุณอนุทินภูมิใจไทยเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นภายใต้บรรยากาศนี้คืออะไรคะคือระบบตรวจสอบถ่วงดุล จะเป็นง่อยอย่างสิ้นเชิง นะคะถ้าข้อครหาเป็นจริงก็คือภูมิใจไทย เอ่อ เอ่อองค์กรอิสระ นะคะอาจจะไม่สามารถตรวจสอบระบบตรวจสอบมันจะหายไปอันนี้คือสิ่งที่จะต้องระวังดังนั้นเวลาเราพูดประเด็นนี้เราอาจจะอยากให้มีการเปลี่ยนรัฐบาลด้วยเหตุผลของส่วนตัวของใครก็ตามเนี่ยแต่ว่าความอดทนอดกลั้นเป็นคุณสมบัติที่สำคัญในระบอบประชาธิปไตย ที่สังคมไทยนี่มันแปลกค่ะที่รัฐบาลอำนาจนิยมเนี่ยเราก็อดทนกันได้นะคะ แต่ที่รัฐบาลพลเรือนสี่ปีเนี่ยอดทนกันไม่ได้ซึ่งอาจจะอยู่ไม่ถึงสี่ปีก็ได้นะคะแต่ว่าจะอยู่ไม่อยู่อย่างไรก็ตามการล้มรัฐบาลก็ขอให้ล้มด้วยกระบวนการรัฐสภาอย่าใช้ วิธีอื่นนะคะอย่างเช่นทหารเข้ามาพร้อมแล้วยินดีโอบรับหรือแม้แต่กลไกของวุฒิสภาและองค์กรอิสระซึ่งวุฒิสภาและองค์กรอิสระภายใต้รัฐธรรมนูญหกสิบไม่ได้มีความเชื่อมโยงกับประชาชนเลยอันนี้คือปัญหาที่เราจะต้องแก้ไปที่รากของมันและอดทนเพื่อเปลี่ยน
อืม
ผ่านภายใต้กระบวนการรัฐสภาที่ชอบธรรมค่ะ
อืม ซึ่งการแก้ปัญหาไปถึงรากของมันเนี่ย เรายังต้องรอการแก้รัฐธรรมนูญอยู่
ถูก
ค่ะ
ถูกค่ะ ซึ่ง ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก
อืม
แล้วก็ความอดทนเป็น เป็นสิ่งจำเป็น
อืม
แล้วเราก็อยากเรียกร้องให้รัฐบาลมีท่าทีชัดเจนกับการแก้รัฐธรรมนูญ ทีเนี้ย
ค่ะ
ประเด็นเนี้ยหวังว่าพอเดือน จริงๆแล้วมิถุนายนนี้นะคะ ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน
อืม
ของการที่สภา สภาผู้แทนราษฎรต้องรอพระราชบัญญัติประชามติเนี่ยจะ จะสามารถขยับ
อืม
ผ่านพระราช พระราชบัญญัติประชามติได้
ค่ะ
มิถุนาแล้วใช่ไหม
ค่ะ ครบมิถุนาแต่
ค่ะ
ครับ
ก็คือ
อาจจะต้องรอเปิด
ค่ะ
สมัยประชุมในเดือนกรกฎาคม
ค่ะก็คือสภาผู้แทนราษฎรก็คือยืนยันประชามติชั้นเดียว
ใช่
เพื่อที่จะทำประชามติต่อไป แล้วก็ทำแก้รัฐธรรมนูญค่ะ
ใช่ ค่ะ
ครับ
ทีนี้
หรืออย่างน้อยเนี่ยแก้บางมาตราเร็วๆในสภาก็ยังได้นะคะ
อืม ค่ะ
อย่างเช่นที่มาสวอย่างนี้เป็นต้น
อืม
แต่ว่าที่ที่มาสวเนี่ยอาจจะต้องก็ต้องทำประชามติอีกเหมือนกัน
<chuckles> ค่ะ อืม
ครับ
อืม
แต่ผมผมคิดว่าคือณถึงวันนี้นะโอกาสที่จะ เปลี่ยนพรรคร่วมรัฐบาลเป็นไปยากแหละคือคือณวันนี้ผมคิดว่าชัดเจนก็คือเพื่อไทยอยู่ต่อองค์ยิงไม่ลาออกนี่เหตุผลของอาจารย์แหละภูมิใจไทยก็ยอมยอมรับการปรับครม.โดยสิ้นเชิง
ค่ะ อยู่ด้วยกันต่อ อืม อืม
ก็คือโอเคคือไม่มีแรงถืออะโอเคเดี๋ยวปรับก็ก็อยู่ต่อ
ค่ะ อืม
อาจจะมีแค่รวมไทยสร้างชาติซึ่งอาจจะเป็นฝ่ายค้านหรืออาจจะใครมาเสียบอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
มันก็จะเป็นสูตรพรรครัฐบาลที่ค่อนข้างจะค่อนข้างจะเหมือนเดิม
ค่ะ
ต่อไปสักปีกว่าซึ่งก็คงถูรูถูกกลางกันไปเนาะ
อืม แสดงว่าพี่วิสุทธิ์มองว่าคุณอนุทินเนี่ยจะยอมปล่อยเก้าอี้มทหนึ่ง
อ่า เอาปล่อยอยู่ไม่ต้องปล่อย
อืม
จำเป็นต้องปล่อยไม่ใช่ยอมปล่อย
ไม่มีอำนาจ ใน ในเรื่องนี้ไม่มีอำนาจ แต่ถ้าจะสู้ภูมิใจไทยกับคุณอนุทินจะไปสู้ในประเด็นอื่น
ไปสู้ถัดไป
อืม
งั้นงั้นผมก็เลยตัดประเด็นว่าคุณอนุทินเป็นนายกไม่ไม่ใช่ตอนนี้แกแกยอมอยู่ศึกษาก็ยอมอะไรก็ยอมยอมละ
อืม อืม
คุณอิงก็อยู่ต่อได้งั้นไอ้ความสามัคคีในพรรคร่วมรัฐบาลหรือการทะเลาะกันระหว่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทยเป็นตัวชี้ขาดความเป็นเสรีภาพรัฐบาลนะฮะยังยังมีต่อศึกยังมีหลายเรื่องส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 องพรรคนี้ยังมีศึกหลายยกแต่ว่านี่คือการแบบโอเคถอยตั้งรับแล้วก็เดี๋ยวฟาดกันต่อ
อือหือ นอนร่วมเตียงแล้วก็ถือดาบถือมีดเอาไว้ข้างหลัง
แต่ว่า ใช่ ใช่ใช่อย่าเผลอเสียบ
<laughs>
แต่ว่าอีกจุดนึงเนี่ยผมรู้ประเมินผมคิดผมผมไม่ประเมินเกินไปนะใครจะว่าเกินก็คือว่าขณะที่เจอศึกเขมรเจอศึกพรรคร่วมรัฐบาล
อืม
กำลังทำศึกตัวเองอะ
อืม
คาสิโนออนไลน์
อืม
คือไหมคือตอนนี้เนี่ยกำลังศึกหลายด้านมากนะยังดึงดันจะเอา
อืม
ก็ยังจะดัน Entertainment Complex
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ประเด็นว่าเราต้านแต่ประเด็นคือว่าเราก็ต้านแต่ว่ามันเป็นประเด็นที่พรรคร่วมรัฐบาลเขาประอืดประอมอ่ะ
อืม
อืม
แล้วพรรค ภูมิใจไทยไม่เอาอยู่แล้วถ้าเอาก็เสียเสียคนเลยนะ ประกาศละประชาชาติไม่เอา แล้วทำไมต้องมาดึงดันให้ได้ เมื่อวานก่อนแถลงใหญ่โตมากไอ้นี่ไอ้นี่ผมก็ สำหรับผมผมประเมินนี่คือ ถ้ารัฐบาลจะต้องปรับเปลี่ยนแล้วจะล้มไม่ดีพลังสังคมเรื่องนี้มันเยอะไงมันเยอะอะอยากจะประเมินพลังสังคมน้อยไปคราวที่แล้วก็ชักออกไปทีละนี่เป็นประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ นะครับ